ค่ะดิฉันนางอภันธ์นิ่มเชียงนะคะวันนี้จะมาแนะนำวิธีทำขนมก๋วยตัสหรือชื่อไทยเราคือพายสับปะรด ส่วนผสมของขนมนี้ก็คือมีแป้ง น้ำเกลือน้ำมันและเนยสีเหลืองมันจะทำให้ขนมดูน่าทานแล้วเราก็มาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราพักไว้1 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งมันขึ้นตัวแล้วก็นำมารีดเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นๆธรรมดาก็ดูไม่สวยงามเราก็เอามาจับจีบอันนี้ใช้ไม้หนีบจีบแล้วก็จะมีจีบมือด้วยนะคะพับ ของแท้จริงคือจีบมือนะคะเมื่อก่อนแม่สอนเนี่ยจะไม่มี เครื่องมือช่วยแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยจีบเป็นลายขึ้นมานะคะ เมื่อเราจีบขนมเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนพอสมควรทดสอบโดยการนำเศษแป้งทิ้งลงไปถ้ามันลอยตัวขึ้นแสดงว่าน้ำมันมันร้อนแล้วเราสามารถนำขนมลงไปทอดได้เลยนะคะ เมื่อทอดได้ที่สีเหลืองนวลทั้งสองด้านแล้วเราก็ใช้ตะแกรงช้อนขึ้นมาเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ สีสวยน่าทานเสร็จเราก็พักให้มันเย็นก่อนที่เราจะไปใส่หน้าของเขา หน้าสับปะรด ค่ะเมื่อแป้งเย็นได้ที่แล้วเราก็เอามาแต่งด้วยหน้าสับปะรดนะคะ แปะพอให้มันนูนๆแล้วก็แต้มด้วยเกสรที่พี่บอกทำมาจากแป้งของเขามันจะสวยขึ้นนะคะ ค่อยๆทา จิกแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปนูนๆแล้วก็ติดเกสร มันจะมีส่วนดอกของเขาเรียกว่าเกสร คือนำแป้งมารีดให้บางแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งตัดเป็นสี่เหลี่ยมปีกปูนนะคะ แล้วนำมาทอดให้ดูสีขาวหน่อย ถ้าเหลืองมากก็ไม่น่าทาน เพื่อจะมาแต่งหน้าขนม ถ้าสมมติเราไม่ติดก็ดูไม่สวยเลยเห็นไหมเหมือนคน ศีรษะโล้น ถ้าเราใส่เข้าไปนิดนึงก็ดูสวยงามขึ้นมา ขั้นตอนการทำขนมก๋วยตั๊สก็เสร็จเพียงแค่นี้นะคะ ใครอยากทานขนมนี้เชิญมากุฎีจีนซอย 3 ร้านป้าอำพันธ์ จะได้ทานขนมอร่อยที่สุดในโลก อยากแนะนำนะคะขนมโปรตุเกสที่เขามาสอนเราจะมี 3 ชนิดนะคะ ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ป้าอยากนำเสนอคือขนมฝรั่ง ขนมหน้านวล แล้วก็ขนมกุศรัง ซึ่งเราจะทำเฉพาะเดือนธันวา เดือนมกรา ซึ่งเป็นเทศกาลคริสต์มาสของชุมชนกุฎีจีนเรา
ชุมชนโรงทาน
ชุมชนวัดประยุรวงศ์
ชุมชนกุฎีขาว
ชุมชนวัดกัลยา
ชุมชนวัดบุพาราม
ชุมชนกุฎีจีน
ยินดีต้อนรับสู่ย่านกุฎีจีน